วันนี้เช่นเคยกับรายการละลายแล่ว ดูสิว่าผู้ชายที่มาออกเดทในวันนี้จะทำให้เพื่อนเต้ยละลายได้หรือเปล่า น้องๆ ถ้าเกิดแบบว่าสั่งแก๊ปแล้วแบบเจอแก๊ปหล่อแบบเนี้ยละลายไหมอะ
ทุกคนครับต้องให้พี่เต้ยมองหน้าผมแล้วจะละลายหรือเปล่า
พี่ไม่ ไม่มอง ซึ่งสมัยตอนที่ม่อนเรียนอยู่มหาลัยอะ จริงๆพี่ก็ติดตามม่อนมาตลอด พี่เป็นคนดีเป็นคนตัวเล็กผมสั้นมินิมอล
งั้นผมอยากขี่งั้นผมอยากขี่งั้นผมอยากขี่
ละลายแล่ว สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับคิวของเพื่อนเต้ยนะ เลยวันนี้เช่นเคยกับรายการละลายแล่ว ทุกๆครั้งที่มาออกเดทก็กดเหมือนเดิมทุกครั้งมาดูซิว่าผู้ชายที่มาออกเดทในวันนี้จะทำให้เพื่อนเต้ยละลายได้หรือเปล่า แต่บอกเลยว่าคนเนี้ย น้องคนเนี้ยกูจะแพ้เลยว่ะ ที่ผ่านมากูละลายทุกคนไม่ได้นะเต้ย
ทำให้ผมหลงอ่ะ
บอกเลยวันนี้เพื่อนเต้ยต้องไม่ละลายจ้า เพราะว่าเราต้องใจแข็ง เราทำรายการละลายแล่ว เพื่อที่จะไม่ละลายกับผู้ชาย เราจะละลายทุก EP มันเป็นไปไม่ได้ไหม แต่ว่าวันเนี้ยน้องที่มาก็น่ารักอยู่นะ <laughs> บอกก่อนว่าน้องคนนี้คือใคร น้องคนเนี้ยเขาชื่อน้องไซมอน แค่ชื่อก็เก๋แล้วใช่ไหม เป็นผู้ชายสไตล์แบบเท่ๆอ่ะ bad bad อ่ะหรือเปล่า <laughs> ก็คือมันนั่งอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยดูว่าหน้าตาน้องไซมอนเป็นแบบไหน จะเห็นแบบเพื่อนเต้ยแต่งตัวแบบว่าชิลๆหน่อยเดี๋ยวให้ดูเพราะอะไร เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วไม่ได้ปั่นเสื้อผ้า ความชิลในวันนี้
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground.
บอกเลยว่าวันเนี้ยเรามาสาย เราให้ผู้ชายมานั่งรอเราตั้งครึ่งชั่วโมงอะต้องขอโทษด้วย โอเค ไม่รอช้าแล้ว วันนี้เราไปเจอกับน้องไซมอนกันเลยแล้วกัน และนี่ก็คือน้องไซมอน
สวัสดีครับชื่อไซมอนครับผม
ไซมอนคือใครนะ
ไซมอนคือใคร ไซมอนก็คือผม
<laughs> น้องไซมอนอายุกี่ปี
อ๋อผมอายุ22ปีครับ
อันนี้คือแบบว่าเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็ทำงานแล้ว
ก็ยังไม่ได้ทำ
เอายังไม่ได้ทำเหรอเอา
ครับผม ว่างงานอยู่ครับแต่ว่าก็ขับแกร็บฟู้ดครับ
อ๋อขับแก๊ปโอ้โห น้องๆ ถ้าเกิดแบบว่าสั่งแก๊ปแล้วแบบเจอแก๊ปหล่อแบบเนี้ยละลายไหมอะ <laughs> พี่สามารถแบบเรียกแต่มอนให้มาส่งได้ตลอดเวลาได้ไหมวะ
ได้
เฮ้ย
แกร็บส่วนตัวอย่างนี้แกร็บส่วนตัวแกร็บส่วนตัว
แก๊ปส่วนตัวแล้วนะ อันนี้คือแก๊ปส่วนตัวแล้วนะ วันเนี้ย
เมมเบอร์พิมพ์เบอร์ไว้เลย
ขอเบอร์หน่อย
ทักแชท
ขอเบอร์หน่อย
เบอร์แรกเบอร์
<laughs> ไม่ต้อง วันนี้รู้ไหมว่าเรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมา
มาทำอะไรกัน
กินข้าวกัน
กินข้าวเฉยๆไม่ได้ไซมอน ก็คือเนี่ยพี่ชวนม่อนอะ มาถ่ายคลิปละลายแล่ว รู้ไหมละลายแล่วคืออะไร
ละลายแล่วคือผมจะทำให้พี่เต้ยละลาย
ใช่
ใช่หรือเปล่า
เคยดูคลิปมันเหรอ เออก็คือมอนคิดว่ามอนเนี่ยจะทำให้พี่ละลายได้ไหม
ผมว่าได้
อืมละลายอะไร
80%
ไม่จริงมอน
90%ต้องดูตามมอน
พี่ว่าพี่ไม่ละลายหรอกมอน มอนไม่สามารถทำให้พี่ละลายได้
ในพี่เต้ยเรามองหน้าผมเต้ยเรามองหน้าผมเต้ยเรามองหน้าผม
ไม่มอง
ทุกคนครับต้องให้พี่เต้ยมองหน้าผมแล้วจะละลายหรือเปล่า
พี่ไม่ ไม่มองยังไม่ถึงเวลาเรารู้จักกันได้ไงวะ
เรารู้จักกันได้ยังไง เท่าที่ผมจำได้คือเป็นเพื่อนใน Facebook กัน
อ่าใช่
นานแล้วครับผมนานแบบน่าจะประมาณกี่ปีอะ2 ปีถึง1 ปีนี่แหละ
แต่เราไม่เคยทักไม่เคยคุยกันเลย
ใช่ไม่เคยคุยกัน
ซึ่งสมัยตอนที่ม่อนเรียนอยู่มหาลัยอ่ะ จริงๆพี่ก็ติดตามม่อนมาตลอดตามม่อนมาตลอดตามม่อนมาตลอด
君の虜になってしまえばきっと。
ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
เพราะว่าเราชอบเขานี่เขาเป็นเดือนด้วยนะใช่ไหมน้องประกวดเดือนนี่
เดือนสาขา
เดือนสาขานะน้องๆ
แล้วก็ หนุ่มราชมงคลอีสาน
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เออมึง
ที่สองที่สองครับที่สอง
เออเอาสิที่สองอ่ะ
ที่ไม่ได้ที่หนึ่งเพราะว่าตอบคำถามไม่รู้เรื่อง
เขาถามว่าอะไร
ถ้าถามผมลืมไปแล้ว
สมมติว่าเขาถามว่าถ้าให้เลือกระหว่างความรัก กับการคบแบบ ไม่ต้องรักเป็นเพื่อนสนิทแบบไม่มีสถานะเลือกแบบไหนครับแต่ว่าเป็นเพื่อนสนิทนี่คุยได้หลายคนนะม่อน ม่อนจะเลือกแบบไหน
เลือกเป็นเพื่อนสนิทครับ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
มึงเจ้าชู้แหละ ไอ้ม่อนเจ้าชู้อะทุกคน นิสัยส่วนตัวเป็นคนเจ้าชู้เหรอ
หยอกครับผมหยอกหยอกครับผมไป
อันนี้พี่ถามจริงนิสัยส่วนตัวเป็นคนเจ้าชู้ไหม
นิดนึงครับนิดนึง นิดนึง
นิดหนึ่งนิดนึงแล้ว
ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
นิดนึงแล้ววะถ้าเกิดมีแฟนยังเจ้าชู้ไหมหรือว่าจะเจ้าชู้แค่เฉพาะไม่มีแฟน
เฉพาะไม่มีแฟน
อ่า
พอมีแฟนแล้วเราก็แบบตัดทุกอย่างหมด
เขายังเป็นคนดีอยู่
เย็ดเป็ด
ไอ้ไซมอนเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนอะถ้าเกิดแบบว่าจะต้องเลือกมาเป็นแฟน
แบบว่า
แบบว่า
ใครสวยน่ารักผมชอบหมด
เอา
อ่ะ
นาทีนี้ต้องผมเลย
อย่างเลยผมสั้น
ผมสั้นเหรอเอาพี่ผมสั้นมามอน
เฮ้ย ผมสีด้วย
ทำไม
ผมสั้นปุ๊บ
ยัง ผมสั้นละ
ตัวเล็กน่ารัก
เอา เอาตัวเล็กกันเนี่ยเอา พี่ตัวเล็กกันเนี่ย อุ๊ยผมสั้นตัวเล็กอ่ะไงต่อยังไงต่อ
มินิมินิ ตัวเล็ก
เอา
size mini หน่อย
แล้วนิสัยต้องเป็นคนแบบไหน
นิสัยก็ต้องนิสัยดีอะครับ
พี่เป็นคนนิสัยดีมากมอนเพราะว่าแบบเวลาพี่แบบเจอใครพี่ก็ชอบช่วยเหลือไปหมด อย่างเช่นแบบเอ้ย เฮ้ยมีเงินกินข้าวไหมเดี๋ยวพี่ช่วยเลี้ยง
ไม่มี
อ๋อเหรอเหรอ
ผมไม่มีเงินเลย
โอเคเดี๋ยว <laughs> ไอมอน ได้เนี่ยมื้อนี้พี่ก็เลี้ยงม่อนเห็นไหมพี่เป็นคนดีมาก ใช่ม่อนอยากได้อะไรน้องอยากได้น้ำอันนี้พี่ก็ป้อนน้ำให้น้อง ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยคือคนดีพี่เป็นคนดีเป็นคนตัวเล็กผมสั้นมินิมอล
งั้นผมอยากขี่งั้นผมอยากขี่งั้นผมอยากขี่
โอเค อ๋อ
เข้าปากไปแล้วดิ
แล้วผมเลือกพี่จากการประสบการณ์ที่พี่ออกเดทมา หลายๆ EP ที่ผ่านมาก็คือ พี่รู้สไตล์พวกผู้ชายพวกนี้มันวิธีการทำให้อะไรเป็นแบบไหนพี่ใจแข็งพอเนาะ เหมือนมันไม่เชื่อ
No no
no no ปกติเราชอบผู้หญิงที่อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่า
อายุมากกว่า
เอา พี่อายุมากกว่าเนี่ย
อายุมากกว่าประมาณ2 ปีขึ้นไป
เอามันคือพี่เลยเนี่ย
ตรงพี่ทุกอย่าง
ตรงมันตรงไม่ไหวอะ พี่เนี่ยอายุ26นะเนี่ยแล้วอายุ26ตัวเล็กผมสั้นชอบคนอายุมากกว่าใช่ไหม นี่ไงทำไมมันเป็นพี่หมดเลยวะพี่งง <laughs> ปกตินี่ม่อนชอบทำอะไรอะถ้าเวลาว่างของม่อนอะ
เอาอย่างตื่นนอนเลย ตื่นนอนมา เปิดคอมก่อน
เปิดคอมก่อน
เปิดคอมก่อนฟังเพลงแล้วไปอาบน้ำ
ฟังเพลงอาบน้ำ แปรงฟันไหมแปรงฟันไหม
แล้ว แปรงครับ
แปรงฟันด้วยโอเค
โอเคแปรงฟันสระผม
โอเคมึงจะเล่าทุกอย่างเลยใช่ไหม <laughs> สไตล์เราเป็นคนชอบแต่งตัวสีสันหรือว่าแบบโทนแบบขาวดำ
สีสัน
สีสันเหรอ
เพราะว่าสีสันนะแต่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบขาวดำ
เอา ใจตรงกันเลยอ่ะ
เฮ้ยคือชุดวันนี้
นี่ไง colorful ไหม
colorful มากรองเท้าสีชมพู
รองเท้าสีชมพูเสื้อสีชมพูกางเกงสีพาสเทล
ต้องถอดให้ดูไหมนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
เพราะอะไรถึงเลือกเสื้อตัวนี้ในวันนี้ฮะ
มันจะได้เข้ากับ พี่เต้ยครับผม
อ๋อเข้ากับพีเตอร์เหรอ
เข้ากับพี่เต้ย
ไม่เห็นต้องเข้าเลยแค่ม่อนเป็นม่อนอ่ะมันก็เข้ากันอยู่แล้วเข้ากันอยู่แล้วเข้ากันอยู่แล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
ไม่ต้องถอดเสื้อ
ไม่ต้อง
อืม ใจเย็น
ไอ้มอนเด็กน้อยดูเยอะ
เด็กน้อยดูเยอะ
ใช่
ขอโทษครับ
อ่ะแล้วนอกจากแบบว่าแบบที่บอกมาเมื่อกี้แบบเฮ้ยไลฟ์สไตล์ชอบตื่นมาเปิดข้อไม่อาบน้ำนู่นนั่นนอกจากสิ่งเหล่าเนี้ยมอนชอบทำอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยผม ทำเพลง
อ๋อทำเพลงด้วยเหรอ
ใช่พี่ผมแรปเปอร์นะ
แรปอ๋อทำเพลงแบบแรปเปอร์เหรอ
ใช่เพลงแรปโย
โยโยอย่างนี้เหรอเขามีอันนี้ไหมแบบเขาเรียกอะไรวะ ATK ไม่ใช่ไม่ใช่ ATK
AKA
AKA มีไหม
ATK มาตรวจ
ATK
เอามาตรวจยังจมูก
AKA อะไรฮะ
AKA Simon K ครับ
ไซมอนเคโย
ฝากติดตามช่องผมเลยนะ
เลิศ แล้วมีอะไรอีกไหมนอกจากแต่งเพลงร้องเพลงแรป
เล่นสเก็ตบอร์ดครับ
อ๋อ
สเก็ตบอร์ดนี่จะมาหลังทำเพลงเขาทำเพลงไปเรื่อยๆปุ๊บอ๋อเกิด feel
เกิด feel
อยากเป็นแบบเด็กสเก็ตเด็กสเก็ตก็มันก็ต้องแบบมีทำเพลงบ้างอะไรเป็นวัฒนธรรมฮิปฮอปอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วเวลาแบบมีคนมาจีบบ้างไหมเวลาไปเล่นสเก็ตอะ
ไม่ค่อยมี
ไม่มีเลยม่อน
ไม่มีพี่มีแต่เด็กน้อยกับตัวเปียกอย่างเงี้ย
ดีแล้วม่อนไม่ได้ชอบเด็กไงม่อนนะต้องมองหาคนที่อายุมากกว่าคนที่แบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่แบบใจดีตัวเล็กผมสั้น
ใช่ อายุ26
26เกิดวันที่16มิถุนายน <laughs> มันคือพี่
ใช่เลยพี่เต้ย
เฮ้ยงั้นเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วพอกินอาหารเสร็จเนี่ยพี่ว่าแบบเอางี้เราไปเล่นสเก็ตไหมพี่อยากลองไปเรียนรู้ไลฟ์สไตล์ของม่อนมาเอ้ย มันน่าสนใจแค่ไหนแล้วพี่อยากจะให้ม่อนลองแบบพาพี่เล่นสเก็ตหน่อย
ตับมือเล่นอย่างนี้มือเล่นอย่างนี้มือเล่น
ก็แบบ ก็แบบ ก็แบบ
君の虜になってしまえばきっと。
อย่างนี้
พี่มีเนอะ ไม่ละลายหรอกน้องๆพี่ออกเดทมากี่รอบแล้วหลังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้พี่ใจแข็งขึ้น
ไอ จริงหรือเปล่า
จริง
ผมไม่สามารถมัดใจพี่ได้เลย
ไม่ได้หรอกม่อนแค่พี่ไม่อยากมองหน้าม่อนแค่นั้นเอง <laughs> มีคนเคยบอกไหมว่าหน้าเหมือนใครแบบ พวกแรปอะไรเงี้ยมีไหม เหมือนแบบ
แต่มีคนนึงบอกผมหน้าเหมือน
เหมือนใคร
อาติล่าอะไรอะเดอะเฟสอะ
อ๋ออาดิล่าเดอะเฟสเขาหล่อมากนะ
คือเขาว่ามานะ
ใช่ หล่อมาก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 
ผมหมายถึงผม
หมายถึงอาดิล่า
อ๋อโอเคละ
เยี่ย แรงมากตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะน้องไซมอน
ครับผม
นี่สิ่งแรกก็คือยำ
ยำปีลักกี้
วิลาเกหมูยอน้องมอนกินเผ็ดไหม
หมูยอ กินเผ็ดครับ
แต่พี่กินไม่เผ็ดพี่เลยสั่งกินไม่เผ็ดมา ต่อมาก็คือ ข้าวไข่กุ้งอันนี้ของพี่เต้ย
ข้าวไข่อะไรนะขยี้
ไข่ยี่อะไร
เอ้า
ขยี้อยู่ให้แหลก
ก็
อ๋อข้าวไข่ขยี้กุ้ง
ข้าวไข่ขยี้กุ้ง
อันนี้คือของน้องไซมอนน้องไซมอนบอกว่าเป็นคนที่ชอบกินแบบ อาหารง่ายๆหมูกรอบ
ใช่ง่ายๆ อันนี้คือ
ผัดพริกเกลือ
ปกติจะกินสองอย่างก็คือ
จะกินอะไร
กะเพราหมูกรอบแล้วก็ หมูทอดพริกเกลือครับ
โอเคแล้วนี่พี่ก็สั่งมาให้มอนกินเล่น เฟรนช์ฟราย
หรือว่ามันทอด
เฟรนช์ฟราย
เอาเป็นไฟราย
กินได้เลยนะม่อนโอ้ my god อันนี้ก็อาหารเหมือนกันนี่
น่ากินไหมครับ
แรงมากไอ้ม่อน <laughs> เดี๋ยวลองชิมซิว่าน้ำปลาอร่อยไหม <laughs> หรือว่าม่อนจะกินน้ำปลา
ผมเป็นโรคไตกันไงดี
เอาเหรอ
ไตหายหัวจาม
ตามหาหัวใจเหรอ
ใช่
ไม่ต้องตามหาเพราะมันอยู่ตรงหน้าแล้ว
อยู่ตรงนี้นะ
เธอบอกเธอชอบแบบนี้แต่ฉันก็หาว่าอีมัน เธอบอกเธอชอบเป็นเมียพี่แต่ฉันก็เรียกเธอโอนิซา
อันนี้เดี๋ยวผมจะป้อนพี่เต้ยนะครับ
จะป้อนเหรอพี่ออกเดททุกรอบผู้ชายป้อนข้าวพี่ทุกรอบ อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยมากนะพี่ไม่เคยกินบิดากี้ที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยไซมอนไม่ใช่เพราะว่าบิดากี้นะ
เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะเสียงรถดังมาก ไม่ใช่เป็นเพราะไซมอนป้อนไง ถ้าเกิดมอนไม่ป้อนก็คือเนี่ยก็คือธรรมดาเลยแบบ
ธรรมดา
มันธรรมดามากพี่ป้อนน้ำปลาน้องไซมอน
มาเลยครับ
เอาลองสิลอง
เค็มปี
กิน
เอาจริงเหรอ
น้ำปลาจริงกินน้ำปลา
จริงเหรอ
หวานไหม หวานไหม
หวานเจี๊ยบเลยครับ
น้ำปลายังหวานเพราะว่าพี่ป้อน
เออ ป้อนน้ำปลาน้ำปลาเค็มแต่พี่เต้ยป้อนหวานเฉย
เห็นไหมมันอยู่ที่คนป้อนทุกคน น้องๆลองทำกันดูคนไหนป้อนแล้วอร่อยก็คือคนนั้นแหละคือคนที่ใช่
君の虜になってしまえばきっと。
คิมิโนโตะกาตาเลยนะไหนลองรีวิวดิลองกินแบบอร่อยมากๆแบบ
ยัง
กินแล้วอู้อร่อยอ่ะแบบยูทูบเบอร์อ่ะ3 2 1บึ๊บ เป็นไงม่อนอร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
อร่อยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นยำเป็นข้าวขนาดเป็นไฟยังอร่อย
เป็นความ
แต่จริงๆอะพี่ว่ามันเป็นเพราะม่อนไง ม่อนพาพี่มาพี่เลยอร่อยทุกอย่าง
ผมเขินรู้ว่าพี่เต้ยเขินพี่เต้ยไม่เขิน
พี่ไม่เขินพี่ไม่เขิน ไม่เขินไม่เขินดูน้องๆก็รู้ว่าพี่ไม่เขินอะไรเลย
ดูจากหน้า
ตอนนี้ก็ขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะแล้วก็เจอกันที่ลานสเก็ต ทุกคนและตอนนี้เราอยู่ที่ลานสเก็ตแล้วเราบอกได้เลยว่าแดดแรงมากแต่ว่าน้องเขาน่ารักไงเขาให้เราเอาหมวกมาใส่กันแดดแต่ว่ากันไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวเราจะให้ดู เด็กสเก็ต เท่อะอุ้ยทำไมเล่นเก่งจังเลยอะ ใช่เหรอแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแบบที่มันใช่อ่ะทำยังไง
แบบที่มันใช่ ผมเล่นสเก็ตบอร์ดโอ s คูล
เอาสิ เอาใหม่เอาใหม่
เจ
อันนี้ได้ไหม
นิดนึงอ่ะมันโอ้โห
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไหนทำไมถึงเราชอบมาเล่นเราเล่นนานหรือยังเนี่ย
ตั้งแต่เริ่มน่าจะ8 เดือนครับ
8 เดือนเองเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ยแต่ว่าดูแบบ ชำนาญเหลือเกิน
ถ้าเซิร์ฟสเก็ตจะเล่นง่ายกว่าเพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันไถอย่างเดียวแบบมันต้องเล่นท่าด้วยถ้าไม่เล่นท่าคือไม่เท่ไง
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าไม่ว่าม่อนจะทำอะไรพี่ว่าเท่สำหรับพี่หมดเลยนะ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너.
จริงไหมเนี่ย
จริงดิสูงกี่เซน
184
184เหรอ โอ้โหดูเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กเลยนะเนี่ย มอนพี่
ดู
เป็นการ vlog ที่ปกติอะเวลาพี่ไป vlog ใช่ไหมพี่ก็จะแบบอย่างเงี้ยก็เห็นครบแล้วแต่อันเนี้ยมอนพี่ต้องทำยังไงอะ สูงไป
ถามว่าสูงเท่าไหร่
เออ
นี่เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่เลยเนี่ย
<laughs> มันเห็นแค่คอพี่ละอันไหนมอนลองพี่จะยืนยังไงกับมอนก่อน
เธอบอกเธอชอบเป็นเมียบีแต่ฉันก็ฮาวาอีเหมือนกันเธอบอกเธอชอบเป็นเมียบีแต่ฉันก็เรียกเธอโอนิซา
อย่างนี้ไหม
ผิดแล้วไม่ใช่แล้ว
อย่างนี้ไหม
อันนี้แบบถ่ายแบบ
เอาไม่ใช่เหรอ
เบบี้ใช่
จีจีจี มึงถ่ายอย่างเนี้ย
ถ่ายแล้ว
ไม่เอาดีกว่าให้มันสอนดีกว่าไปไงอะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
จูงเหรอ ถ่ายดิ
ถ่าย
โอ้ my god มึงจะยกแล้วแหละมียกแล้วแหละ โอ้โห มอนรู้ไหมว่าพี่ไปออกเดทพี่ไม่เคยมาทำอะไรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยมอน
คันโหด
มอนคือคนแรกที่พาพี่มาทำรุนแรงแบบนี้
แล้วผมจะเล่นให้ดูนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แล้วมอนก็แบบโชว์เท่ๆไหนๆก็พาพี่มาแล้วพี่อาจจะตากแดดตัวดำเพื่อน้องไซมอนเลยแต่วันนี้มอนยังไม่ทำให้พี่ละลายนะ
อ้าว ยังไม่ละลายเลยเหรอ
ไม่เห็นละลายเลย
โอ้
เออละลายอะไรก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูไซมอนแบบโชว์เราสักหน่อยละกันว่าแบบว่าเขาจะเก่งแค่ไหนวะพาเรามาแบบเนี่ยมาเล่นสเก็ตอ่ะไปดูกันเลย
Yeah, feel like Ja Morant. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Feel like Ja Morant. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drop the ball. Now I never fumble. I'm the MVP. Now I feel like Russell. Yeah, I need it now. Told him on the lay.
ล่า โอ้โหพี่ไม่คิดว่ามอนจะเก่งขนาดนี้
ผมว่าผมไม่เก่งเท่าไหร่นะ
อันนี้มึงถ่อมตัวแหละมอน <laughs> พี่อยากทำเป็นอ่ะพี่ มอนพี่ขอลองไถยังไงนะ
อันเล็กดีกว่าอันเล็กอันเล็ก
อเล็กเหรอ
ว่าจะเอาสูงเลย
ทำไมพี่วิ่งตามถ่ายมอนแล้วพี่เหนื่อยวะ
ไม่
มันไม่เคยยากหรอกวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค5 4 3
สี่สามสองเอาไปเลย ใช่ไหม
ได้ไหมเมื่อกี้
ตัดตัดตาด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 าตัด
ไอ้มอน โอเคพี่ก็ได้มาเรียนรู้ไลฟ์สไตล์น้องม่อนแล้วในการเล่นสเก็ต พอ
ใช่เพราะว่า
พี่เล่นไม่ได้
แล้วก็อากาศแล้วก็ร้อนมากด้วย
โอ้ยร้อนมากเลยเหรอ
โคพัดอะไร
ไอ้ โอเคมันมีอีกสิ่งหนึ่งนี่ที่แบบที่นั่งคุยที่ร้านอาหารเมื่อกี้มันบอกว่าม่อนแบบแรปได้แต่งเพลงได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นลองแรปให้พี่ดูหน่อยดิ
เอาเพลงที่เคยแต่งไว้แล้ว
เอาเพลงนี้เคยแต่งมาแล้ว
เพลงนี้ชื่อเพลงว่ากอดเธอยันเช้าครับ
ก่อนเธอยันเช้านะ
Yeah
กอดเธอยามบ่าย <laughs> พี่ตั้งใจฟังอยู่
โอเคครับ อยากจะกอดเธอยันเช้าให้ไม่มีแสงไฟ เธอไม่ต้องคิดไกลให้มีเราสองเธอไม่ต้องรำไร เธอรีบมาชิดใกล้อยากจะกอดยันเช้าให้ไม่มีแสงไฟ เธอไม่ต้องคิดไกลให้มีเราสองเธอไม่ต้องรำไร เธอรีบมาชิดใกล้ อยากจะกอดเธอยันเช้า
นี่
ในวันอากาศหนาว
ไม่ต้องกอดนะ
เธอไม่ต้องปวดร้าวคืนนี้ต้องยาวๆเพียงแค่เธอน่ะเข้ามาสบตาฉันแล้วหยุดช่วงเวลานั้น ไม่อยากให้เป็นความฝันมีเพียงเราแค่สองนั้นเธอไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรเลยฉันไม่ได้เจ้าชู้เธออย่าเพิ่งไปเลยเธอรู้ตัวบ้างไหมเธอโคตรน่ารักเลยฉันน่ารักเธอมารู้ไหมแม่สามเชย
เลิศ
Yo, it's your boy Simon K เว้ย
เย้
Yeah.
พี่เต้ยอ่ะก็มี AKA นะ
AKA
AKA PuenToey นะ ได้ <laughs> ไหมวะ คือรู้ไหมว่าเวลาพี่แบบแนะนำชื่อช่องอ่ะพี่แบบ เพื่อนเต้ยเฉยๆมันไม่ได้ไงน้องเข้าใจไหมแบบมันดูไม่น่าจดจำพี่เลยแบบ เพื่อนเต้ยนะเหมือนแบบเต้ยนะแบบเต้ยนะแต่แบบผันมาเป็นเต้ยนะแบบคนจดจำโยโยโย AKA เพื่อนเต้ยนะ
เพื่อนเต้ย
แบบเพื่อนเต้ยนะ
แบบศัพท์คำแบบเขาเรียกยังไงอะ
<laughs> พร้อมยังฮะ
ครับผมชื่อเพลงว่าจบคืนนี้ครับ
จบคืนนี้เหรอ
ใช่จบคืนนี้
โอเคพี่รอได้
ได้เลย
เริ่มเลย
ขอดูเนื้อนะครับผม
ไม่ให้ดู
ได้หรือเปล่า
ได้
โอเคหลังจากจบคืนนี้ Baby girl เธอไปไหน
ไปไหนล่ะ
ขอไปด้วยจะได้ไหม
ไม่ได้จ้า
รู้สึกว่าจะไม่ไหว
ไหวแหละ
มองกี่ทีเธอน่ารัก
ที่สุด
Baby อยากจะไปทัก
ทางมาสิคะ
หวังว่าเราจะเก็บฝาก
ยังไง
รับรองเลยว่าเดี๋ยวสัก
โย
ขอแค่คืนนี้คืนเดียวอยู่กับฉันจะได้ไหมมองเธอตั้งนาน baby girl กลัวเธอหายยกมาทางนี้เกรงว่าฉันจะละลายเธอเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นนางมันร้ายฉันไม่สนใจเพราะฉันเองมันก็ร้ายเธอไม่สนแก้วคือสัญญาณได้ฉันนาย
โย นางมาลายค่ะ แล้วแต่ ยังไง
คืนนี้ต้องโดนไม่ต้องถามบีเอาไว้อยากให้เธอลองแบบดังๆโดนมีชาย
What เลิศ <laughs> ได้ไหม
ได้ไหม
พี่ช่วยเมื่อกี้พี่ช่วยได้ไหม
ได้อยู่ไฮแบบ
เออได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรน้องๆไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ย
ได้อยู่แปลว่า เออ เมื่อกี้แบบไฮแมนนะแบบคอยยืนอยู่ข้างแรปเปอร์คอยเยอะเยอะ
โอ้แบบที่สุดอะไซมอนพี่ไม่คิดว่าแบบ ไซมอนจะมีเสน่ห์มากตอนร้องเพลงแรปโยเย่เย่ คืออันนี้ก็คือความสามารถอย่างหนึ่งของน้องไซมอนซึ่ง พี่ก็แบบไม่คิดว่าแบบ เสน่ห์มันเพิ่มว่ะพอตอนแรกอะตอนนั่งพูดคุยอะน้องก็มีเสน่ห์อยู่แล้วเว้ยแต่ว่าพอแบบมาดูกิจกรรมการเล่นเหมือนน้องมีความสุขกับสิ่งที่น้องพาพี่มาทำอะแล้วยิ่งแบบมายิ่งแรปอะน้องชอบมาใช่ไหมเพราะมัน การแรปก็คือสิ่งที่มาก่อนมาเล่นสเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับมันเริ่มจากการแต่งตัวก่อน
เออแล้วมัน อ๋อเรามีแบบไอดอลของเราไหมคือใคร
เป็นไอดอล ไอดอลผม อิวสลิกครับ
Oh my god
โทบีครับ
โทบี้เขาคือใคร
โทบีเป็นแรปเปอร์ R&B ครับอ๋อ หลาย
<laughs> เอาเราต่อ
แรปเปอร์ R&B
โนหนึ่งของเมืองไทย
ใช่
โยโยโย
เอ้ยถ้าโนหนึ่งเมืองไทยผมให้ไทม์ไทย
ทำไทยเหรอ
ใช่
พี่ก็ชอบเขานะเขาหล่อมาก แต่ว่าไซมอนก็หล่อเหมือนกัน
อ่ะ โอเค
โอเค <laughs> อะไร โอเคทุกคนวันนี้ก็เป็นไงบ้างกับการที่แบบชวนน้องไซมอนมาออกเดทกับรายการละลายแล่วน้องน้องลองพูดความรู้สึกหน่อยว่าแบบเป็นไงบ้างหลังจากที่เราแบบไปนั่งกินข้าวพูดคุยกันมาเล่นสเก็ตด้วยกันมานั่งร้องเพลงให้พี่ฟังเนี่ย
ได้กินข้าวได้ป้อนข้าวด้วยกัน
<laughs> โอ้ my god ผู้ชายทุกคนป้อนข้าวพี่หมด <laughs> แรงมาก <laughs> เราต่อ
แรงมาก มีความสุขแต่ว่า
แต่ว่า
แดด
แดดแรงมาก
แดดแรงมาก
แรงที่สุด
ใช่
อันนี้คือละลายของจริงนะ
ใช่ละลาย
อันนี้ไม่อะไรกับไซมอนนะละลายเพราะแดด <laughs> แดดแรงไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่กลางแดดเพราะว่าถ้าเกิดไม่นั่งกลางแดดก็จะไม่เห็นหน้ามันมืดเราจะมาสรุปกันแล้วว่าวันนี้น้องไซมอนคนดีคนเดิมคนนี้ทำให้พี่เต้ยละลายได้หรือเปล่าบอกเลยว่าน้องไซมอนคนนี้ทำให้พี่เต้ย ละลายแล้ว <laughs> โอ้ my god เอาตรงนะตอนแรกอะพี่จะไม่ละลายนะเพราะว่าห้ามใจไม่ให้ตัวเองมองหน้าน้องเพื่อไม่ให้ตัวเองละลายไปแต่แบบพอเริ่มมาเห็นน้องเล่นสเก็ตเห็นน้องแบบมีความสุขกับสิ่งที่น้องทำการที่เรามาฟังน้องแรปแบบน้องมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอ่ะ พี่บอกไม่ถูกอันนี้เรื่องจริง
ครับ
พี่เลยรู้สึกแบบก็คงละลายแหละแต่ว่าพี่ละลายทุก EP ไม่ได้นะ น้องๆน้องๆต้องรอติดตามนะว่าแบบจะมี EP ไหนบ้างที่เป็นผู้ชายคนไหนที่ทำให้พี่ไม่ละลายได้เพราะว่าพี่เต้ยอะละลายกับทุกคน <laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่แบบทำให้พี่ละลายสำเร็จน้องไซมอนวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับผมตอนแรกเหมือนจะแข็งๆนะแบบอะไรแบบไม่ละลายหรอกไม่ละลายหรอก
แต่สนุกใช่ไหมในการมาถ่ายคลิปพี่วันนี้
สนุก สนุกครับ
ขอบคุณมากที่มาถ่ายคลิปด้วยกันนะครับแล้วก็ใครอยากติดตามน้องก็ไปติดตามได้ครับ IG อะไรของน้องอ่ะ
Real Life Simon Everything Bad Guy
ทุกคนฝากไปติดตามน้องด้วยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้นี่โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดแบบใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเพื่อนเต้ยด้วยแล้วก็กลับมาเจอใหม่คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเอาใครมาออกดีนะหรือว่าน้องๆถ้าเกิดแบบมีเพื่อนน่ารักก็สามารถDM IG มาบอกพี่นะว่าพี่คนนี้น่ารักน่าเอามาออกนะก็สามารถบอกกันได้ถ้าเกิดแบบเขาตรงสเปคแล้วสามารถให้พี่ละลายได้พี่จะเอามาออกนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าไซมอนไปปิดกล้องพี่จะสอยเก็ตแล้วไปปิดกล้อง